ถ้าจะฟ้องชัชชาติฉันแนะนำให้ฟ้องอีตู่ด้วยค่ะ เธอดูคนน่ะดูที่วิสัยทัศน์นะ คำพูดมันจะสอนวิธีการคิด ฉันไม่ได้อวยชัชชาตินะแต่ฉันชอบวิธีคิดเขาหลายๆคำพูดเขาพูดแล้วมันสะท้อนว่าคนแบบนี้มีวิสัยทัศน์และเป็นคนที่ มองเห็นคนอื่นน่ะ ใช่ไหมอ่ะเหมือนนักข่าวถามว่าจะพูดอะไรถึงคนที่เลือกท่านอะไรอย่างเงี้ยจะฝากอะไรถึงคนที่เลือกท่าน ชัชชาติบอกว่าฝากถึงแค่คนที่เลือกไม่ได้ต้องฝากถึงทุกคนเพราะว่าชัชชาติเป็นผู้ว่าของคนทุกคน เลิศนี่คนมีสมอง <laughs> ฉันชอบ ฝากถึงคนที่เลือกไม่ได้ต้องฝากถึงคนที่เขาไม่เลือก ไม่เลือกด้วย เพราะว่าเวลาเป็นผู้ว่ามันไม่ใช่เป็นผู้ว่าเฉพาะแค่ให้กับคนที่เลือกใช่ไหมล่ะมันเป็นผู้ว่าก็เป็นผู้ว่าให้กับทุกคนอ่ะคนกทมทุกคนไม่ว่าคุณจะเลือกชีหรือไม่เลือก ชีก็ต้องเป็นผู้ว่าให้กับพวกคุณใช่ไหมล่ะ <laughs> เก่งนักข่าวก็ถามอีกว่า คิดยังไงกับชัยชนะที่ได้รับ คิดยังไงกับเรื่องชัยชนะที่ได้รับ ชีก็บอกว่า ไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องของความชนะ ของชัยชนะแต่มันเป็นเรื่องของคำสั่งของประชาชน ขนลุก มันเป็นเรื่องของคำสั่ง การที่คุณได้เป็นผู้ว่าการที่คุณได้รับเลือกไม่ว่าในตำแหน่งไหน เป็นผู้ว่ากทม เป็นสสเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นคือคำสั่ง คือฉันทามติของประชาชนของคนส่วนใหญ่ ที่สั่งให้คุณทำงานเขาไว้ใจคุณเขาไว้วางใจคุณ ให้คุณไปเป็นผู้แทนราษฎรให้คุณไปเป็น รัฐมนตรีให้คุณไปเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นคือฉันทามติ คือคำสั่งให้คุณไปทำงานเพื่อเขา นี่ คำพูดสะท้อนวิธีคิดของคนเลือกผู้นำดูวิธีคิด ไม่ใช่เป็นผู้นำที่มานั่งชี้นิ้วสั่งคน ให้ไปเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ ผู้นำในโลกสมัยใหม่จะต้องเป็นผู้นำที่มีวิธีคิดว่าอำนาจไม่ใช่ของเราแต่เป็นของสาธารณะ เป็นของสาธารณะและสาธารณชนมีฉันทามติให้เราใช้อำนาจนั้นแทนพวกเขา เพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อตัวของคนที่มีอำนาจแต่เพื่อ สาธารณชน อำนาจเป็นของสาธารณชนสาธารณชนมอบให้คุณเพื่อคุณจะได้ทำงานเพื่อพวกเขา นี่ฮะ mindset เรื่องอำนาจสาธารณะนะคะ อำนาจไม่ใช่ของคุณไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งที่มอบให้คุณแต่อำนาจเป็นของสาธารณชน เขาจึงเรียกว่าอำนาจสาธารณะใครก็ตามที่มีตำแหน่ง ในทางการเมืองไม่ว่าจะตำแหน่งไหน นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังใช้อำนาจของสาธารณชนอยู่ คุณคือตัวแทน เขาวางใจให้คุณเขาเชื่อใจคุณให้คุณทำงาน และการทำงานนั้นก็ไม่ใช่เพื่อตัวคุณเองแต่เป็นเพื่อสังคมเพื่อคนหมู่มาก ฉะนั้น <coughs> คุณก็ต้องคิดว่าคุณจะทำอะไรเพื่อคนหมู่มาก คุณต้องทำ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี แต่ว่าให้เวลาหน่อย <laughs> ให้เวลาเขาทำงานหน่อย เธอคนมาเลือกผู้ว่า2 ล้านกว่า ชีได้คะแนนล้านกว่าบ้าไปแล้ว <laughs> ผู้ว่า ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าคนอื่นคือคะแนนเทียบไม่ติดเลยอะห่างเป็น ริบลี่เลย คะแนนเกิน60เลิศ สุดยอดมาก ชอบ mindset นะฮะชอบ mindset ชอบวิธีคิดของท่านชัชชาติ เรียกแบบให้เกียรตินิดนึงเพราะว่าท่านเป็น เมื่อกี้เรียกชี <laughs> ท่านเป็นผู้ว่ากทมอะไรอะ ท่านชัชชาติพูดเรื่องการตื่นเช้าอะ ท่านชัชชาติบอกว่าการตื่นเช้าก็ไม่ได้การันตีความสำเร็จนะ คนตื่นสายประสบความสำเร็จก็มีชีวิตคนมันก็ต่างกันไปอะไรที่เหมาะกับเราก็เลือกแบบนั้น ชอบคำว่าอะไรที่เหมาะกับเราก็เลือกแบบนั้นนะฮะอย่าไปคิดว่าทุกคนต้องเป็นหุ่นยนต์เหมือนกันหมดคนเรามีวินัยต่างกันได้ นะฮะ ถ้าตื่นเช้าก็ต้องมีกิจกรรมไงถ้าไม่มีอะไรทำสักแต่ว่าตื่นเช้าก็ไม่มีประโยชน์ต้องหาให้เจอว่ารางวัลชีวิตของการตื่นเช้าคืออะไร ชอบ ชัชชาติดูมีสมองอะ <laughs> ชัชชาติ ดูแบบ คือคำพูดคมคายมากตลอด ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเป็นคนมีของฮะท่านชัชชาติเป็นคนมีของ <laughs> ฉันตื่นสายแต่ฉันก็ทำงานได้เพราะงานฉันมันทำตอนเย็น ฉันขายทุเรียนตอนเย็นฉันไลฟ์ตอนกลางคืนใช่ไหม ฉันควรจะนอนเอาแรงให้มากที่สุด และก็ตื่นมาเมื่อพร้อมจะทำงาน เธอรู้ไหมทำไมคนสมัยโบราณเขาถึงสอนลูกสอนหลานให้ตื่นเช้า คะที่คนโบราณเขาสอนลูกสอนหลานให้ตื่นเช้าเพราะว่างานของคนโบราณน่ะมันเป็นงานที่ต้องทำตอนเช้า เช่นทำไร่ทำสวนน่ะคุณต้องไปไร่ไปสวนตั้งแต่เช้าคุณถึงจะได้งานแต่ถ้าคุณตื่นสายคุณจะทำงานไม่ได้เพราะว่าแดดมันออก แดดมันร้อน ฉะนั้นคนโบราณจึงสอนลูกสอนหลานว่าต้องตื่นเช้า คุณอัศวินก็เป็นคนดีคุณชัชชาติก็เป็นคนดี เวลาเราเลือกใครสักคนน่ะเวลาเราเลือกคนมาทำงานน่ะคนดีอย่างเดียวไม่พอ เราเลือกคนมาทำงานเราไม่ได้ต้องการความดีของเขา มาทำงานความดีคนดีต่อให้เป็นคนดีแต่ถ้าทำงานไม่เป็นมันไม่ตอบโจทย์ ใช่ไหมฮะเราไม่ได้เลือกเจ้าอาวาสเราไม่ได้เลือกสมภาร เราไม่ได้เลือก ใครอ่ะ ที่มันจะต้องการันตีด้วยความดีอ่ะเอาความดีมาปกครองมันไม่ใช่ เราเลือกผู้ว่าเราไม่ได้เลือกเจ้าอาวาสเราจะไปสนใจความดีอย่างเดียวมันไม่ได้ถามว่าความดีสำคัญไหมสำคัญในมิติหนึ่งเรื่องมโนธรรมสำคัญใจซื่อมือสะอาดสำคัญแต่ถ้าเป็นคนดีอย่างเดียวแต่ทำงานไม่เป็นเอามาทำไม มันทำงานไม่ได้ไม่มีวิสัยทัศน์เป็นคนดี ความดีของเขาไม่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นความดีมันเป็นเรื่องปัจเจกนะครับความดีบางอย่างถ้ามันไม่เป็นประโยชน์กับคนอื่นเอามาทำไม ถ้าอยากได้คนดีก็ไปเอาพระมาทำงาน <laughs> เราเอาคนที่เป็นงาน เลือกคนให้เหมาะกับงานอันนี้สำคัญกว่าอะไรทั้งหมดนะครับ แน่นอนถ้าเราได้คนดีด้วยมันก็ดีแต่ถ้าคนดีแล้วทำงานไม่ได้เลือกมาทำไมก่อนคำถาม และต่อให้เขาเป็นคนไม่ดีและต่อให้เขาเป็นคนที่ไม่ใช่ดี 100% แต่ ขอให้มันมีระบบอะไรบางอย่างที่เราจะ control คนคนนี้ได้ ไม่ให้เขา คอร์รัปชันนะฮะไม่ให้เขาฉ้อราษฎร์บังหลวงซึ่งมันก็ต้องมีกลไกอะไรบางอย่าง ใช่ไหมฮะในการที่จะตรวจสอบถ่วงดุลเขา คนไม่ค่อยพูดถึงเรื่องกลไกอ่ะคนจะชอบพูดถึงมายาคติเรื่องคนดีและการเลือกตั้งผู้ว่าครั้งนี้มันได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่าวาทกรรมเรื่องคนดี มันใช้ไม่ได้แล้ว คนเขาเอือม กับวาทกรรมเรื่องคนดีซึ่งมันดีไม่จริงไงประเด็นคือมันดีไม่จริงด้วยแหละเวลาเราพูดเรื่องคนดีคนดีใช่ไหมมันได้แต่ละคนมามันดีจริงเหรอ ใช่ไหมอ่ะเหมือนคนแต่ก่อนทหารทำปฏิวัติใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขามาในนามของคนดี เขามาในนามของคนดีเธอ <laughs> ฉันพูดแค่นี้แหละ ทุกคนก็อ้างว่าตัวเองเป็นคนดีทั้งนั้นแหละใช่ไหมล่ะใครจะบอกตัวเองเป็นคนเลวอ่ะ ฉันคือคนดีฉันมากำจัดคนเลว <laughs> แต่ในโลกความเป็นจริงมันมีเหรอดำขาวขนาดนั้นมันผมว่ามันไม่มีหรอก